สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่อง Kanimiso นะครับผมในวันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมารีวิวตัวละครใหม่นะครับที่กำลังจะเข้ามาเร็วๆนี้ ในช่วงวันที่ สิบสาม พฤษภาคมนี้นั่นเองนะครับอย่างทาง Satsuki นะครับผมซึ่ง Satsuki เนี่ยจะเป็นอีกหนึ่งตัวละครนะครับที่หลายๆคนกำลังตามหากันค่อนข้างจะเยอะ เพราะเป็นตัวละครที่มีความเฉพาะทาง และมีการใช้งานค่อนข้างจะดีมากๆเลยนั่นเองนะครับแต่ก็ไม่ใช่กับผู้เล่นทุกคนขนาดนั้น และยังสามารถนำไปใช้กับงานอื่นๆ ได้ด้วยนั่นเองนะครับ ซึ่งเดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาดูกันว่าตัวละครนี้มีความสามารถยังไง มี skill รูปแบบประมาณไหน งานต่างๆ เป็นยังไงกันบ้าง Showcase นะครับของอัพ skill รวมถึงความน่าเปิดนะครับว่าตัวละครนี้เหมาะกับใคร ฉะนั้นเราจะเข้าไปดูกันนะครับว่าทาง Satsuki จะเป็นตัวละครประมาณไหนกันบ้างนั่นเองนะ เรามาดูกันนะครับสำหรับข้อมูลต่างๆของทาง Satsuki นะ โดย Satsuki นะครับจะเป็นตัวละคร สาม ดาว เป็นตัวละครทั่วไปนะครับไม่ใช่ตัวละคร limit โดยตัวละครนี้นะครับจะอยู่ในประเภทของตัวละคร special นะครับบทบาทเป็นตัวละคร dealer การโจมตีสีแดงเกราะสีเหลือง แต่เรื่องของสีเกราะไม่ต้องสนใจ เพราะว่าตัวละครนี้ไม่ได้มีการลงสนามอะไร ตัวละครนี้นะครับอยู่ที่สังกัดทางเกเฮนาความถนัดสนามนะครับจะอยู่ที่พื้นที่กลางแจ้ง ใช้อาวุธเป็น handgun นะครับอุปกรณ์ที่ตัวละครนี้ใช้นะครับจะเป็นหมวกกระเป๋าแล้วก็นาฬิกานั่นเองนะครับทีนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันต่อที่ skill กันบ้างสำหรับ skill นะครับ อี เอ็กซ์ skill ค่า cost พื้นฐานอยู่ที่ สาม นะครับ โดยจะมีการ buff การเจาะเกราะให้กับตัวเองก่อน หกร้อยเก้าสิบหก เป็นเวลา เจ็ด วินาที จากนั้นจะโจมตีใส่เป้าหมายนะครับ รวมกันอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์โดยการโจมตีตรงนี้จะโจมตีได้ หนึ่ง เป้าหมาย และโจมตีเป็นหลาย ๆ ฮิตออกไปนั่นเองนะครับ โดย skill ตรงนี้นะครับ มันสามารถเพิ่มค่า cost ในการใช้งานได้ด้วย โดยจะเพิ่มได้สูงสุดนะครับกลายเป็นค่า cost หกสำหรับการใช้งาน และทุกๆหนึ่งค่า cost นะครับจะทำให้ damage ของ skill ตรงนี้แรงขึ้น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์แต่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ตรงนี้นะครับ มันคือการคูณที่ Final Damage นะ ฉะนั้นสมมุติว่าคุณไปเล่นที่ค่า cost หกนะครับ การโจมตีถ้าเกิดว่าคุณดูที่เปอร์เซ็นต์จาก หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบสาม อ่ะ มันจะขึ้นไปเป็นประมาณ สามพันสามร้อย เลยนั่นเองนะครับ ก็จะเป็น skill หนึ่งครับที่น่าสนใจแล้วก็มีการใช้งานค่อนข้างจะเยอะ โดยเฉพาะกับคอนเทนต์บางคอนเทนต์ด้วยนั่นเองนะครับผม ถัดมานะครับเป็น Basic Skill ทุกๆ สามสิบห้า วินาทีนะครับจะทำการลดการต้านทาน cri damage ของศัตรู หนึ่ง เป้าหมายครับ ยี่สิบเจ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา ยี่สิบห้า วินาที Enhanced Skill buff ค่า cri damage ให้กับตัว Satsuki ยี่สิบหกจุดหกเปอร์เซ็นต์และการขึ้นปืน สอง ได้ค่า cri damage เพิ่มเติมนะครับอีก สามพันแปดร้อย หน่วย แล้วก็สุดท้ายครับคือ Sub Skill Sub Skill ก็คือจะเป็นการ buff พลังโจมตีนะครับให้กับเพื่อนร่วมทีมทุกคนนะครับ สิบเจ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะครับซึ่งจากที่ฟังไปนะครับคุณก็จะเห็นว่าตัวละครนี้ skill เนี่ยเข้าใจค่อนข้างจะง่ายนะก็คือเป็น skill ในการโจมตี แต่ว่าในการโจมตีตรงนี้ก็จะมีความรุนแรง แล้วก็จะมีการ buff อะไรบางอย่างเพิ่มเติม แล้วถ้าสังเกตเพิ่มเติมนะครับ skill ของตัวละครนี้ก็จะมีการทำ cri อะไรต่างๆเพิ่มเติมเข้ามาด้วยนั่นเองนะครับอ่ะทีนี้นะครับเดี๋ยวเรามาพูดถึงเรื่องการใช้งานกันบ้างสำหรับทาง Satsuki นะครับ Satsuki เนี่ยจะเป็นตัวละครหนึ่งครับที่ค่อนข้างนิยมกับการใช้งานในบางคอนเทนต์แต่ไม่ใช่ตัวละครที่ใช้งานได้กับทุกคอนเทนต์ขนาดนั้นนะครับโดยทีนี้สำหรับ Satsuki เนี่ย เราจะใช้งานที่คอนเทนต์ไหนกันบ้าง อย่างแรกเลยครับคือการตีกับทางบอสเกบูราบอสเกบูราจะเป็นบอสตัวหนึ่งที่ปัจจุบันนี้ยังไม่ได้เข้ามานะครับและ Satsuki เนี่ยจะเป็นตัวเลือก damage หลักสำหรับการเล่นกับคอนเทนต์ตรงนั้นเลย ด้วยการโจมตีที่รุนแรงความถนัดสนามที่ดี และสิ่งที่สำคัญที่สุดคือตัวละครนี้เป็น damage special นั่นเองนะครับซึ่งออกแบบมาเพื่อเล่นกับเกบูราโดยเฉพาะ เพียงแต่ว่าถ้าเกิดว่าใครไม่ได้จริงจังกับการเล่นตรงนั้น คุณก็สามารถยืมเพื่อนแทนก็ได้นะ เพราะว่าการที่คุณจะใช้ตัวละครนี้ในการใช้งานจริงเนี่ยมันอาจจะต้องปั้นค่อนข้างจะเยอะพอสมควร อีกหนึ่งงานครับสำหรับการใช้งาน Satsuki ก็คือจะเป็นการนำไปเล่นครับในการเล่น arena นั่นเองนะครับ โดย Satsuki เนี่ยถ้าเกิดว่าเมื่อกี้ใครจำ skill กันได้มันมีความสามารถในการโจมตีเจาะเกราะเพิ่มเติม แล้วก็ยังมีความสามารถในการโจมตีที่รุนแรงพอสมควรทำให้ Satsuki ก็จะเป็นอีกหนึ่งตัวละครนะครับที่มีความนิยมประมาณหนึ่งเลยกับการใช้งานใน arena แต่ก็เฉพาะกับคนที่เปิดเอาไว้ และมีการปั้นเอาไว้ด้วยนั่นเองนะครับผมโดยทีนี้ครับสำหรับการใช้งาน Satsuki เนี่ยอันนี้ส่วนตัวนะ ถ้าเกิดว่าใครจะปั้น Satsuki จริงๆ ผมอยากให้ปั้นขึ้นห้าดาวปืนสามไปเลย เพราะว่าทาง Satsuki เนี่ยถ้าเกิดว่าคุณจะรีด damage หรือว่ารีดประสิทธิภาพของการใช้งานตัวละครนี้ให้ดีที่สุด คุณต้องปั้นให้สุดเท่านั้นเองครับง่ายๆเลยกับการใช้งานตัวละครตรงนี้ หรือขั้นต่ำจริงๆถ้าจะปั้นอะไรยังไง อยากให้ขึ้นเอาไว้สักห้าดาวปืนสองเอาไว้ก่อนครับขั้นต่ำที่สุดนะ แต่ถ้าเป็นไปได้ห้าดาวปืนสามจะดีที่สุดนั่นเองนะครับกับการที่ใครคิดจะปั้น Satsuki ไปใช้งานจริงนั่นเองนะครับส่วนเรื่อง skill นะครับเรามาดูกันบ้างสำหรับ skill เนี่ยส่วนตัวนะสำหรับผม skill ไหนที่สำคัญที่สุด ผมมองไปที่ อี เอ็กซ์ skill นะครับ skill นี้สำหรับผมคือสำคัญที่สุด แต่ทีนี้ว่ากันตามตรง Satsuki เนี่ยเป็นตัวละครหนึ่งครับที่ถ้าเกิดว่าใครจะใช้งานจริงๆ ผมก็อยากให้อัพทุก skill โดยปกติแล้วผมจะไม่ค่อยแนะนำแบบนี้นะ ยกเว้นว่ามันเป็นตัวละครที่เป็น damage และมีการใช้งานทุก skill แบบนี้ ซึ่งทาง Satsuki เนี่ยเป็นตัวละครแบบนั้นจริงๆ ก็คือมีการใช้งานใน อี เอ็กซ์ skill นะครับ Basic Enhance ตรงนี้ถ้าเกิดว่ามันเกิดการ Critical ขึ้นมา มันก็ส่งผลค่อนข้างจะเยอะ รวมถึง sub skill ครับก็มีการ buff พลังโจมตีให้กับเพื่อนร่วมทีมรวมถึงตัวเองด้วยเช่นกันนั่นเองนะ ฉะนั้น skill ตรงนี้นะครับสำคัญมากๆ ถ้าเป็นไปได้ อยากให้อัพให้ all max ทุก skill เลยนั่นเองนะครับผม ถัดมานะครับเดี๋ยวเราจะพามาดูกันนะครับกับ Artifact ที่ใช้ในการอัพทาง Satsuki นะครับ Artifact ที่ใช้นะครับก็คือจะเป็นในส่วนของตัว Disco นะครับเป็น Artifact สายใหม่แล้วก็อีกอันหนึ่งครับก็คือจะเป็นตัวเครื่องบินนะครับซึ่งตัวเครื่องบินอันเนี้ยก็คือจะเป็น Artifact สายใหม่เช่นกัน แต่ว่าไอ Artifact เครื่องบินอันเนี้ยครับจะเป็นสายรองนะขณะที่ Disco จะเป็นสายหลักนั่นเองนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าใครต้องการจะเตรียมตัวก่อนที่ตัวละครนี้จะเข้ามาแล้วอยากจะปั้นนะ คุณไปซื้อได้ในร้านค้าสอบประมวลผลนั่นเองนะครับผมอ่ะทีนี้นะครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูกันต่อสำหรับ showcase นะครับกับการใช้งานตัวละครนี้ว่าจะเป็นประมาณไหนกันบ้างนั่นเองนะอ่ะอันนี้ก็จะเป็น showcase นะครับสำหรับการใช้งาน Satsuki นะก็เดี๋ยวจะให้เห็น skill ต่างๆนะครับกับการใช้งานตัวละครนี้ว่าต้องเล่นอะไรประมาณไหนกันบ้าง แล้วก็ในเรื่องของค่า cost นะครับที่เราสามารถควบคุมได้ มันอยู่ในรูปแบบประมาณไหนนั่นเองนะ ฉะนั้นเราเข้าไปดูกันเลยดีกว่านะครับ
目標を識別。
อ่ะก็เดี๋ยวอย่างแรกนะครับ เดี๋ยวให้สังเกตก่อนนะว่าเนี่ยครับ
システムのここを確認。
ค่า cost ปกติจะเริ่มที่ สาม ใช่ป่ะ แต่ว่าเนี่ยถ้าเกิดว่าค่า
対応ルールを最大に設定し。
cost มันปล่อยไปเรื่อยๆจะขึ้นเป็นสี่เป็น ห้า แล้วสูงสุดจะอยู่ที่ หกนะครับ
先生、
อ่ะซึ่งทีเนี้ยถ้าเกิดว่าเรา run ตอนค่า
相手のシステムのここに注意してください。
cost หกเนี่ยมันจะได้ความรุนแรงที่ก็น่าจะเยอะ และก็ในการโจมตีในแต่ละครั้งครับเมื่อมีการใช้
目標を識別。
skill ไปมันจะมีการเสก buff อย่างหนึ่งให้กับตัวของซัตสึกิเอาไว้เป็นเวลา
メイントレールシステム、あるなを確認。
เจ็ดวินาทีนะครับ นั่นคือการเจาะเกราะเข้าไปนั่นเองนะ ซึ่งจะเป็นแบบไหนก็ตามภาพแบบนี้นั่นเองนะครับ
私たちは負けません。どう？強くなってきたのわかるかしら。
อ่าจากนั้นนะครับเนี่ยจะโจมตีไปหลายๆฮิตออกไปแบบนี้นะครับผมอ่าแล้วทีนี้ให้สังเกตนิดหนึ่งครับที่ตัวของ Satsuki ครับอันเนี้ยมันจะเป็นไอตัว buff อันนั้นที่มีการได้มา เจ็ด วินาทีนะก็คือจะมีการรีด damage ออกมาในช่วงระยะเวลาสั้นๆตรงนี้ได้ค่อนข้างจะดีนั่นเองนะครับผมกับการใช้งานทาง Satsuki นะก็จะเป็นตัวละครหนึ่งครับที่ค่อนข้างจะเรียบง่ายแต่ว่าการใช้งานอาจจะต้องมีการควบคุมค่า cost ให้ดีประมาณหนึ่งนั่นเองนะครับผม เรามาสรุปสุดท้ายนะครับก่อนที่จะจบลงไปภายในคลิปนี้แล้วกันสำหรับ Satsuki นะครับก็จะเป็นตัวละคร special นะครับเป็นตัวละครสามดาวเป็นตัวละครที่อยู่ในบทบาทของตัวละคร dealer การโจมตีสีแดงส่วนสีเกราะไม่ต้องสนใจเพราะว่าตัวละครนี้ไม่ได้มีการลงสนามอะไรเลยโดยตัวละครนี้นะครับไม่ใช่ตัวละคร limit นะเป็นตัวละครถาวรทั่วไปเลยแล้วก็ตัวละครนี้ถนัดที่พื้นที่ไหนก็คือจะถนัดที่พื้นที่กลางแจ้งนั่นเองนะครับทีนี้เรามาพูดถึงเรื่องการใช้งานกันบ้างสำหรับทาง Satsuki เนี่ยเราจะใช้งานหลักๆอยู่ที่สองที่ด้วยกันก็คือพื้นที่ที่หนึ่งครับคือการเล่นกับบอสเกบูราครับซึ่งจะเป็นบอสใหม่และเราควรต้องใช้ damage special ในการเล่นอีกหนึ่งงานครับก็คือจะเป็นการเล่น พี วี พี หรือว่า Arena นั่นเองทาง Satsuki ก็จะเป็นหนึ่งตัวเลือกสำหรับใครที่ปั้นเอาไว้นะมันจะเป็นตัว special ที่สามารถใช้ในการปราบศัตรูได้ดีมากๆเลยนั่นเองนะครับถัดมานะครับสำหรับการที่คิดจะปั้นตัวละครนี้ในส่วนของระดับดาวนะครับส่วนตัวถ้าเกิดว่าใครจะปั้นอะไรยังไงส่วนตัวอยากให้ปั้นขึ้นไปขั้นต่ำที่สุดนะห้าดาวปืนสองแต่ถ้าเกิดว่าใครจะใช้งานด้วย Satsuki ของตัวเองจริงอยากให้ขึ้นไปห้าดาวปืนสามไปเถอะเพราะว่าเรื่องความถนัดสนามของตัวละครนี้มันส่งผลกับการใช้งานจริงค่อนข้างจะเยอะเลยนั่นเองนะครับสุดท้ายนะครับคือการอัพ skill ด้วยความที่ Satsuki นะครับเป็นตัวละครที่มีการใช้งานทุก skill เลยผมอยากให้ใครที่คิดจะปั้นตัวละครนี้นะครับปั้นขึ้นไปให้เป็น skill แบบ all max นะเพราะว่าเราต้องการจะรีดประสิทธิภาพสูงสุดของตัวละครนี้ออกมาและเป็นตัวละครที่มาใช้ทุก skill นั่นแหละเราเลยจะเป็นต้องอัพนั่นเองนะครับอ่ะซึ่งทีนี้นะครับสำหรับความน่าเปิดของตัวละครนี้สำหรับผมนะถ้าเกิดว่าคุณจะพูดถึงว่าเฮ้ยใครควรจะต้องเปิดความน่าเปิดมันเป็นยังไงอย่างแรกเลยนะครับใครที่คิดจะเปิดตัวละครนี้ส่วนตัวนะอย่างแรกเลยคือตีระดับ Lunatic สำหรับการตีบอสเกบูราเพราะอะไรคือถ้าเกิดว่าคุณพูดถึงการตี Insane คุณตี Torment อย่างเงี้ยผมยังมองว่าคุณยังสามารถหาตัวละครอื่นๆในการทดแทนได้ แล้วมันก็ยังพอที่จะถูไถในการเล่นต่อไปได้ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นถึง Lunatic เนี่ย อันเนี้ยคุณควรจะต้องมีตัวละครแบบนี้เอาไว้นะครับ เพื่อที่จะทำให้การเล่นต่างของคุณมันง่ายมากขึ้น แต่ถ้าเกิดว่าไม่ใช่ ส่วนตัวผมมองว่าตัวละครนี้ก็ไม่ได้น่าเปิดขนาดนั้น ซึ่งเคสนี้ตัดไปก่อนนะสำหรับใครที่คิดในเรื่องของการอวย หรือว่าความชอบต่างๆทิ้งไปก่อนนะครับผม อ่ะแล้วก็อีกหนึ่งอย่างครับ ไอ้เคสของการเล่น Arena เนี่ย ส่วนตัวผมเรียกว่ามันเป็นผลพลอยได้แล้วกันสำหรับใครที่คิดจะปั้นเพื่อไปตีเกบูราอยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดว่าคุณจะเปิดมาเพื่อเล่นแค่ Arena อย่างเงี้ยส่วนตัวผมมองว่าไม่ค่อยคุ้มนะ เพราะว่ามันต้องลงทุนค่อนข้างจะเยอะ ถ้าเกิดว่าคุณจะวางอะไรเอาไว้เป็นหลักเนี่ยอยากให้วางไว้ที่เป็นการที่คุณจะเปิดตัวละครนี้มาเพื่อใช้ในการตีเกบูราแค่นั้นเองนะครับ ซึ่งสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับ ถ้าเป็นประโยชน์ยังไงก็รบกวนกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจผมไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมสามารถที่ไปใต้คอมเมนต์ได้เช่นเดิมนะครับผม วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ